สวัสดีค่ะ ค่ะ พบกับผอ.น้อย ผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่าน อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ ค่ะ วันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของเงินดิจิทัล 10,000 บาท เงินดิจิทัล 10,000 บาทนะคะ ค่ะ มติ ครม. คณะรัฐมนตรีค่ะ ก็มีมติเห็นชอบไปแล้วค่ะ เมื่อวันที่ 24 ธันวาคม 2567 นะคะ ยินดีด้วยกับกลุ่มผู้สูงอายุค่ะ ที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐเท่านั้น ที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐเท่านั้นนะคะ ค่ะ ซึ่งมติ ครม. ดังกล่าวค่ะ ก็คาดว่าจะมีการจ่ายให้กับกลุ่มผู้สูงอายุก่อนวันตรุษจีนนะคะ ค่ะ ก็ภายในวันที่ 29 มกราคม 2568 ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ มาดูคุณสมบัติท่านครบถ้วนไหมที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐค่ะ มีเงินได้ในปีภาษี 2566 นะคะ ค่ะ ไม่เกิน 840,000 บาทค่ะ มีเงินได้ในปีภาษี 2566 ค่ะ ไม่เกิน 840,000 บาทค่ะ เงินฝากธนาคารทุกธนาคารรวมกัน ณ วันที่ 30 มิถุนายน 2567 ค่ะ ไม่เกิน 500,000 บาทนะคะ อายุ 60 ปีขึ้นไป ณ วันที่เท่าไหร่ 60 ปีขึ้นไป ณ วันที่ 15 กันยายน 2567 ก็คือท่านที่เกิดก่อนวันที่ 16 กันยายน 2507 นะจ๊ะ ค่ะ ก็ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐเท่านั้นค่ะ ก็แสดงความยินดีล่วงหน้ากันนะคะ ค่ะ ในช่วงนี้ค่ะ หลายๆ ท่านก็สอบถามผอ.น้อยเข้ามาว่าจะมีการจ่ายได้ในช่วงไหนค่ะ ก็รอนะคะ รอทางท่านนายกรัฐมนตรีค่ะ ท่านก็ออกมาแถลงข่าวนะคะ ค่ะว่าภายในวันที่ 29 มกราคม 2568 นะคะ ค่ะ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องมีคุณสมบัติตามเกณฑ์ที่กำหนดไว้นะคะ ค่ะ 500,000 บาท เงินฝากทุกธนาคาร 500,000 บาทนะคะ เดิมค่ะ ก็เดิมก็ให้ไว้ว่า ณ วันที่ 31 มีนาคม 2567 ค่ะ ก็ปรับเปลี่ยนนะคะ ปรับเปลี่ยนมติ ครม. ชัดเจนแล้วว่าเงินฝากรวมกันทุกธนาคารไม่เกิน 500,000 บาท ณ วันที่ 30 มิถุนายน 2567 ค่ะ ก็แสดงความยินดีด้วยนะคะ สิ่งที่ท่านจะต้องทำ ผู้สูงอายุที่จะต้องทำที่ได้ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐเพื่อรองรับเงิน 10,000 บาทนะคะ ค่ะ ท่านต้องผูกพร้อมเพย์ค่ะ ผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนค่ะ ค่ะ ถามว่าธนาคารไหน ได้ทุกธนาคารค่ะ ขอให้ผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ ค่ะ ก็เตรียมความพร้อมกันไว้ค่ะ สำหรับในเฟส 3 เฟส 3 ประชาชนทั่วไปนะคะ ประชาชนทั่วไปซึ่ง ทางท่านนายกรัฐมนตรีค่ะ ก็ได้ออกมาแถลงข่าวว่าก็จะเป็นปี 2568 เช่นกันก็น่าจะอยู่ที่ประมาณช่วงเดือนพฤษภานะคะ พฤษภามิถุนายนนะคะค่ะก็อาจจะอยู่ในช่วงนี้ค่ะ ก็รอติดตามข้อมูลข่าวสารนะคะค่ะแล้วก็ในส่วนของท่านที่ไม่มีสมาร์ทโฟน ไม่มีสมาร์ทโฟนก็คือท่านที่ไม่ได้ลงผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐค่ะ ก็ต้องรอความชัดเจนกันอีกครั้งหนึ่งว่าทางรัฐบาลจะเปิดให้ไปลงทะเบียนที่ไหนธนาคารไหนบ้างนะคะผอ.น้อยเองก็จะติดตามข้อมูลข่าวสารแล้วนำมาประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางนี้นะคะ ให้กับทางผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังกันค่ะ หรือท่านใดนะคะ ท่านใดที่จะร่วมแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติม สอบถามเพิ่มเติมค่ะ ก็ใต้คอมเมนต์ส่งคำถามมาได้เลย ทุกคำถามที่ส่งมาผอ.น้อยเองตอบทุกคำถาม ไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตามผอ.น้อยชาแนลท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อน พบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ